ทุกคนครับวันนี้พวกผมมาเล่น map จุดพักใจ แล้วมันโคตรมั่วบ้านงานเลยอะอยากรู้ไหมว่ามั่วบ้านงานยังไง ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละทีนะจุ๊บมั่วมั่วบ้านงานหัวข้อ กูมันจบ เนื้อหาในคลิปนี้มีแต่คำหยาบคาย อาจจะทำให้บางคนไม่สบายใจ แต่โปรดรู้ไว้ว่าพวกเราทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดทุกคนดูอย่างมีความสุขน้องสาวเหรอครับ ฮัลโหลครับนี่อันนี้คือไม่อยากคุยกับผมเพราะผมไม่หล่อใช่ไหม
คืออะไรคะพี่
คือผมไม่หล่อใช่ไหมล่ะเออผมมันจน
ก็เดินหนี
ของพี่เนี่ยพี่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่คือผมคุยด้วยคือไม่อยากคุยกับผมใช่ไหมล่ะคือผมไม่หล่อไงไม่ผมไม่หล่อใช่ไหมล่ะ
พี่น่าจะไม่เต็ม
เออผมมันจนเองผมมันจน ผมไม่มีตังค์เติม Robux หล่อๆไงผมมันจนเนี่ยแล้วไม่เดินมาเส้นทางเดียวกันเนี่ยเอ้าเดินตามไม่เนี่ยเออผมมันจนอย่าเดินตาม <coughs> คนตามกูเต็มเลยฮัลโหลครับว่าไงครับ เออไม่อยากคุยกับผมผมมันจนใช่ไหมล่ะผมไม่หล่อไงเออขอโทษ อันนี้คือมาง้อเขาเพราะว่าผมหล่อใช่ไหมครับโอเคโอ้ ความหล่อมันบังตาคุณใช่ไหมโอเคครับ
ไม่ครับ มีเท้าเลยวิ่งตาม
เออผมมันหล่อผมรู้ตัวอยู่คุณไม่ต้องมาอ้างผมไม่ต้องมาอ้างผมมันหล่อไง
อ้าว
ผมมันหล่อใช่ไหมล่ะ
เอ้ยพลอยเนี่ย
ผมมันหล่อใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ละ
ดูหน้าตัวเองไหมอ่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าอะไรวะ
สภาพ ดูหน้าตัวเองไหมล่ะ
แล้วมึงจะเดินตามกูทำไม อย่าไปหากวนตีนเขาอีกกัน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับผม
คือผมหล่อไหมครับพี่
หล่อครับแต่เสื้อไม่น่าใส่เลยนะ
โอ้โหแล้วมาตั้งแต่ละคน
หล่อแบบ Cambodia ครับ
โอ้วัยรุ่นกุนขแมร์ครับ แต่ผมมันจนไงไม่มีใครอยากคุยด้วยผมมันจนไม่มีใครอยากคุยด้วยหรอก เอ้า ครับ เออผมมันจนอย่างเงี้ยขอโทษ
โอ้โห
แล้วมึงจะตามกูทำไมวะ
มีบัตรประชาชนไหมคะ
ไม่มีครับผมเป็นต่างด้าว
มีสีอะไรชมพูหรือเปล่า
ผมไม่มีบัตรประชาชนครับผมเป็นต่างด้าว เออผมมันจนผมไม่มีตังค์ทำบัตรประชาชนผมมันจนผมมันจนผมมันจนเองแหละผมไม่มีบัตรประชาชนผมมันจนไงปะ
แล้วมันอกหักแล้วมันโทรมานั้นไม่รับสายมันต่อไป
คุณขำอะไรเนี่ยคุณชอบอะไรผมหรือเปล่าเนี่ยคุณดูติดใจนะ
ก้าวมึงไหมเนี่ย ชื่อก้าวปะ
กล้าพ่อไม่ใช่
สิเนี่ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับผม11ครับผมอายุ11
อย่ามาแอบไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเลยเสียงไม่แก่
โดนเปิด
ขอโทษครับผมมันจนครับ <laughs> กูชอบอ่ะคลิปอย่างเงี้ย <laughs> ดูมันเดินตามกู ครับพี่ผมมันจนพี่ผมไม่หล่อไม่มีตังค์พี่ผมมันจนพี่ไม่ต้องมาตามผมหรอกผมมาหาเพื่อนเดี๋ยวพี่โอ้พี่สงสารผมหน่อยผมขอโทษด้วยพี่ที่ด่าพี่ผมเป็นแพนิคไงผมเหมือนโตเกียวเกิร์ล
เอ๊ะทำไมไม่มีเครื่องให้เปิดไมค์
คืออะไรเนี่ยพี่ตามผมมาไหมครับ พี่แอบชอบผมเหรอครับ ผมมันหล่อใช่ไหมล่ะ
คุณ
กูวนมาเรื่องหล่ออีกแล้ว
อะไรติดเหมือนรอยเท้าติดที่เสื้อด้านหลังอ่ะก็เลยเดินตามมาดู
อ๋อผมมันจนไงผมมันจนไงพี่ละเอียดผมมันจนเอง ผมแต่งตัวไม่หล่อผมมันจนพี่ไม่ต้องตามผมมาเลยเฮ้ยเพื่อนผมมาแล้วแป๊บนึงผมไปหาเพื่อนเนี่ย ผมเสียใจว่ะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเสียผมมาแล้ว
โหลครับ
โหลครับเสียครับผมโดนครับไอเด็กคนนี้มันจัดการผมครับ
ไอเสี่ยว อ๋อไอเสี่ยวเนี่ยเหรอ
ครับผม
สวัสดีครับเสี่ยวทำมาว่าเพื่อนผมได้ไงครับเนี่ย คือผมได้ยินมานานแล้วพอดีว่าเพื่อนเขาส่งกระแสจิตมาถึงผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละฟังเขาเว้ยมินข้างบนเห็นปะ
ไม่ค่ะ อันนี้ผิดแล้วค่ะ เห็นว่าหน้าตาเขาดูแบบ
ไม่แล้วมาเหยียดเพื่อนผมแบบเนี้ยมันสนุกหรอครับเขาก็มีหัวใจนะถึงจะเป็นเลโก้แต่ก็มีหัวใจนะ
โอ้
คุณรู้หรือเปล่า
เหมือนกันค่ะ
คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์เข้าใจไหม
พวกเราเข้าใจผิดค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ครับคือเพื่อนผมเนี่ยนั่งร้องไห้เนี่ยคุณไปว่าเพื่อนผมอะผมได้ยินนะ
ผมเสียใจมาก
คุณไปเหยียดสถาน
ร้องไห้จริงเหรอโอ้ขอโทษนะ
ผมเสียใจมากเลย
เหนื่อยไหม การที่คุณไปเหยียดคนอื่นแบบเนี้ยมันทำให้คนอื่นอะ
แน่ๆครับแน่ครับเสียครับเสียข้างหลังข้างหลัง
อาจจะไม่คิดอะไรนะ
นู่นครับนู่นครับเขาด่าผมครับนู่นเขาเดินหนีไปแล้วนะ
อุ้ยไหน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 โอ้โหไหนเดี๋ยวผมขอตามไปดูหน่อยดิ
เจอตัวตึงกู <laughs> หนีอะไร เอาแล้วพวกพี่ไปไหนกันวะ
ฮัลโหลครับหนีทำไมครับเนี่ยคือเมื่อกี้นี้เหยียบ
เจรจาพูดดิเจรจาเจรจา
หันมาคุย
ฮัลโหลครับเจรจาครับคนสวยเจรจาครับคนสวยคนสวยเจรจาครับ
ขอผมจับขอผมทัดอย่ามาทะลึ่งเบเบขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะมานี่เลย
ไอ้เหี้ย
มาครับ มานี่นะครับ
หนี ผมมันจนไงคุณหนีผมเพราะว่าผมมันจนใช่ไหมล่ะ
ลุง
ผมมันจนเองอะ
ลุงจะหนีทำไม ป้าจะหนีทำไมครับป้า
โอ้โหเดือดนะมึงป้า
ไอ้นะครับป้าพูดอะไร ได้ยิน
กูอยากมีแอดมินว่ะไอ้เหี้ยกูอยากมีแอดมินว่ะกูสัญญาเลยกูจะโปรโมทคลิปทุกวันเลยแบบเนี้ย
ทำเขียนถูกทำมัน
แม่งกูอยากล่องหนมั่งอ่ะเนี่ยไอ้มินมาคุย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไม่เคย
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ไม่อยากคุยกับผมนะผมมันจนใช่ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุยกับผมแล้วโอ้ยในสุดก็มีคนคุยกับผมสักทีโอ้สงสัยผมมันหล่อเว้ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ง่วงทำไมไม่ไปนอนอ่ะพี่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้มินมันเลื้อนเกินเพื่อน
ไม่รู้เรื่องแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้มินมันเลื้อนเกินเพื่อน
คู่อ่ะ
ไอ้มินมันเดือดแล้ว ไอ้มิน
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยหมาปักหมาปัก หมาปักอ๋อ
ไอ้มินในควาย ไอ้มินอย่าทำหมาไอ้เหี้ยโอ้โหหมาท้องป่องเลยนะครับเนี่ย
ไม่เคยเข้า
ไอ้เหี้ยพี่เลมอนกูว่าใครอยู่ใครเดินตามดูแก๊งกู
อันนี้
ฮัลโหลน้อง
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้องมีความต้องการอะไรหรือเปล่า
น้องเกิดปีเดียวกับพี่เลยนะ เราจะเป็นแบบว่าในคู่กันอะไรเงี้ย เออพี่มันไม่หลอกไงไอ้มินมันแอบดูเราไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมข้างบนนั้นอ่ะมึงเห็นไหม มันยังแอบดูเรามันยังแอบดูเราอยู่เลยนะเนี่ย เราไม่ต้องสนใจไม่เราสนใจผม
หนู
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ เฮ้ยเอาดอกกุหลาบมาให้ใครครับเนี่ย
เออเอาดอกกุหลาบมาให้ใครครับเนี่ย
เกมเลโก้
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ยอ๋อผมมันจนใช่ไหมล่ะพี่เลยไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
คลอดลูกออกมาเป็นชิ้นส่วนเลโก้หรือเปล่า
ผมมันจนเอง
โอ้ย
จัดจะหนีเขาทำไมเขาคุยกับจัดอะ
เออ
ว่าไงว่าไงเตงว่าไงเตง ว่าไงเตง ว่าไงเตงเขาชื่อจัดนะ เตงว่ามีอะไรหรือเปล่า
ติน
เตงมีอะไร เตงมีอะไรหรือเปล่า
จัดใครจัด
จัสตินบีเบอร์หรือเปล่า
นี่ไงอยู่ตรงนี้เองจัสติน
เพื่อนผมมีเนี่ยเพื่อนผมรวยมากเลยอ่ะสนใจเป็นแฟนเพื่อนผมปะ
โอนมาก่อน
มีซุปเปอร์คาร์2คันอ่ะมีซุปเปอร์คาร์2คันที่บ้าน
อะไรนะ
โอนมาก่อน450
เสียงสักครู่
โอ้คุณจะมาเกาะเพื่อนผมกินเลยเนี่ยคุณเกาะเพื่อนผมอย่างเดียวเลย
แล้ว
โอนมาก่อน450เหรอ
ใช่เครื่องสูบเลย
450เชือกผูกเลยผูกคอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอะครับอันนี้อะไรอะครับต้องการอะไรไหมครับ คุณต้องการอะไรไหมครับคือผมพวกผมมันหล่อใช่ไหมล่ะคุณเลยไม่ไปจากผมอะ
กูยืนตรงนี้ไม่ได้หรือไงทั้งแบบของมึงไง
ใช่ใช่อันนี้ map อันนี้ map คือของผมครับ
ระวังโดนแบนนะพูดกับแอดมินระวังโดนแบนนะคนนี้เป็นแอดมินนะ
ก็
โดนแบนนะ
ก็ของกูอ่ะมึงทำไมแค่นั้น
ไอ้เหี้ยกูเกมเลยจ้ะ โดนแบนนะผมบอกไว้ก่อนนะโดนแบนนะ
โอ้หนูว่ามันปั่นเกินอ่ะแก๊งเนี้ย
นะครับโดนแบน
เขาบอกแก๊งนี้ปั่นเกินอ่ะไอ้เหี้ยมันเดินไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยน้องวางเสื้อโรนัลโดไอ้สัสดูเสื้อดิซื้อ รู้จักเปล่าหรือไม่รู้จัก
กูกันของอยู่
ซื้อรู้จักปะเออมันจนผมมันจนเองอะเลยไม่รู้จักผมจนใช่ไหมล่ะ ผมจนใช่ไหมอะ
เขาจะไม่ตาย
เดินหนีเลย
กูกันของจะตาย
ผมยังกั้นไม่อยู่เลย ไอ้เหี้ยคลิปนี้กูบอกเลยไปออนคลิปยาวได้นะเนี่ย คลิปเนี้ยไม่มันคล่องใจเลยเหรอครับแลกไอจีได้ครับแค่นั้นแหละ
ขอไอจีหน่อยเฮ้ยเปิดเพลงอะไรเนี่ย
เบียวอะไรอ่ะเฮ้ยเบียวอะไรเบียวอะไรเฮ้ยเบียวอะไรเฮ้ยเปิดเพลง
เบียวอะไรเบียวอะไร
เปิดเพลงเพื่ออะไร
อยู่ว่าเปิดเพลง
ทำไมครับ
รู้ไหมไทย
เฮ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาเขารักแคนโบเดียอย่าไปทำเขาเว้ยเออประเทศเราเพื่อน ทุกคนมาจริงๆก็ไม่ได้รักหรอกพวกผมแค่ปั่นเฉยๆนะคนจะซีเรียส
มึงไอ้สัตว์
ครับ เดี๋ยวร้องเพลงฟัง
ด่าทำไมเนี่ยครับด่าทำไมเนี่ยครับคุณเป็นอะไรครับคุณด่าเพื่อน
อ๋อด่าผมทำไมครับ
ด่าผมด่าผม
ตัวอะไรต่อครับ
คุณด่า
มาด่าผม
คุณเลื้อนไหมครับผมเลื้อนทำไมอุ้ยน้องสาวไปไหน
เลื้อนเหรอครับ
น้องสาวไปไหนครับน้อง
ไม่ค่ะพี่
พี่หล่อไหมครับน้อง พี่หล่อ
อุ้ยสเปคเลยอ่ะ
สี่คนนี้พร้อมไหมครับชอบคนไหนครับเลือกเลยครับ
ไก่เดี๋ยวรู้เลือกไก่
ทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
จะเป็นไก่
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ลูกไก่เนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณคือต้องการขนาดนั้นเลยครับนั้นหลังต้นไม้เดินไปก่อนได้ไหมครับหลังต้นไม้นั่นเลยครับ
วันนี้ว่ามันตรงรุ่นอ่ะพี่ชอบ
ตรงรุ่นเหรออ๋อต้องเดินไปหลังต้นไม้นะครับเดี๋ยวไปทำกิจกรรม
เลย
แล้วพี่ไม่ชอบหนูเหรอ
อ้าวแล้วไก่เป็นใครอ่ะ
ก็ชอบน้องชอบ
ตัวไก่เป็นใคร
ชอบสาวหมวยไหมคะชอบสาวหมวยไหมคะพี่ชอบสาวหมวยไหม
ไม่
หมวยเค้กเหรอ
หมวยเค้กเกิน
หมวยเก๊อ่ะ โอ้ยใครเปิดเพลงอ่ะฮัลโหล
ชอบครับชอบ
เฮ้ย
แต่น้องคงไม่ชอบพี่หรอกพี่มันจนพวกพี่มันจน คุณมีอาการไหมครับ คุณมีอารมณ์ไหมครับ
อารมณ์อะไรคะพี่
อารมณ์ขันไหมมีอารมณ์ขันไหมครับ
อันนี้เป็นผี Perfect Guy เปล่า
ไม่มีค่ะไม่ใช่ไก่ขันไม่ได้
ว่า
เอางั้นผมไม่ยอมเป็นนะพวกผมไม่ยอมควงนะ ต้องร้องไก่ให้ฟังก่อน
แว่นผมเท่ป่ะแว่นผมเท่ป่ะ
โอ้โห เพี้ยนเหมือนกันนะเนี่ยเรา
อะไรเขาเรียกคน energy เยอะเนาะ
งงไอ้เหี้ย
เอาพี่ไม่ไปกับเขาหรอพี่แว่น
ไอ้มีมึงติดใจ
อะไรหรอ
ไอ้มีมึงบอกมึงติดใจอะไรอ่ะ
เอา
นิ่งนิ่งเลย
พวกผมติดใจคุณอ่ะ
ถ้าหนูมีใจอจอนะพี่มีใจอจอ
พวกผมติด โอเคครับถ้าชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมมากดไลค์พวกผมด้วยนะครับพวกผมจะได้มีกำลังใจไปเกียนต่อนะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย